โลกของบางคนจับต้องได้ด้วยสายตา แต่โลกของเธอคนนี้ ใช้ความรู้สึก ใช้จินตนาการ ใช้แรงบันดาลใจ สร้างเป็นโลกที่สวยงามและไพเราะ นับจากวินาทีนี้ เราจะใช้หัวใจ สัมผัสโลกที่สวยงามของเธอคนนี้
แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตา เพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะบังความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างใน การไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา
Living in shape in shape
สุดยอด
สุดยอด สวัสดีค่ะน้องฟา
สุดยอ ด สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมีแขกคนพิเศษของเราเลยก็คือน้องฟา
บนทางเดิน อาจไม่มีทางไหนมุ่งไปดวงดาว ฉันจะต้องก้าวผ่าน ตราบฉันยังคงหายใจ
เป็นเพลงที่ใช้หัวใจฟังจริงๆเลยนะคะหนูด
เพราะมากฟังเสียงน้องฟาทีไรนี่คือขนลุกแล้วก็อยากร้องไห้
ี
เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเนาะซึ้ง
ค่ะหนูดีรู้ไหมว่าน้องฟาเนี่ยเป็นหนึ่งในนักร้องเสียงคุณภาพ
ค่ะ
จากกลุ่มนักร้องตาบอดในโครงการดนตรีของเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะ
ค่ะ
Candle in the dark when you tell me that you love me.
มันเริ่มมาจากการอบรมค่ะ จริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นฟาเรียนกับคนปกติมาค่ะยัง
อ่า
คืออันนี้โครงการนี้ทำให้ฟาได้มา เอ่อรวมวงกับคนพิการ
สำหรับตัวน้องฟาเองเนี่ยค่ะ เริ่มค้นพบว่าตัวเองชอบในเรื่องของการร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วร้องมากี่ปีแล้วคะ
เออ
เริ่มมาจากศิลปินคนหนึ่งค่ะที่วีเดอะสตาร์
ค่ะ
เราได้ไปดูละครเวทีเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องข้างหลังภาพ The Musical ค่ะ
ภาพแห่งชีวิต ใครจะขีดเขียนต่อไป
ก็รู้สึกว่าอยากเป็นคนตาบอดที่สามารถแสดงละครเวทีได้ ตั้งแต่นั้นก็คือเริ่มเรียนมา เริ่มหาประสบการณ์ เริ่มออกไปโชว์ข้างนอก ออกไปประกวดแข่งขันร้องเพลง จนได้เข้ามาแข่งเวทีใหญ่ๆบ้างแล้วก็แทน
นั่นก็คือเวที Thailand Got Talent ซีซั่นสองนะคะ
Thailand's Got Talent
I dream a dream in time gone by.
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนนั้นได้เข้ารอบออดิชั่นที่อักษราค่ะ เป็นรอบร้อยทีมสุดท้าย
ทีนี้เวลาเราร้องเพลงเนี่ยน้องฟามองไม่เห็นน้องฟา ทำยังไงอะคะถึงได้ไปถึงหัวใจของคนทุกคนได้เลยอะ
อ่า อ่า
เวลาเราอยู่บนเวทีทุกคนข้างล่างรู้สึกยังไงเรา เราตรงนั้นเราอาจจะไม่เห็นหรือไม่รู้หรืออะไร แต่ว่าแค่เราแบบมีความสุขอะค่ะ และอยากจะสื่อสารเพลงที่เราร้องออกไปทำให้เราจะดึงคนเข้ามาอยู่ในเพลงเรา ให้คนที่กำลังท้อกำลัง ล้มกำลังเสียใจกำลังรู้สึกแย่มากๆอะไรเงี้ยค่ะ กลับมามีความสุขกลับมามีกำลังใจในเพลงของเราได้อะไรเงี้ย
นานเท่านาน
ก็ถามว่าเอ้ยทำไมรู้ได้ไงว่าเหนื่อยรู้ได้ไงว่ากำลังเครียดอะไรเงี้ยก็
อ่า
ฟังเสียงหายใจถอนหายใจอะไรเงี้ยมันเป็นสัมผัสใน
ที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง ฉันได้มีฝันได้เห็นทุกอย่าง ดังที่ใจต้องการด้วยความรู้สึก สัมผัสด้วยใจ แม้หลับตาลงก็ตาม
น้องใช้ความรู้สึกเนี่ยสัมผัสโลกรอบตัวยังไง พี่หนูดีก็เคยกับดีเจปูเป้นะคะ อยากเอาเรื่องราวของกิจกรรมหนึ่งชื่อว่า Dialogue in the Dark คือเขาให้เราเนี่ยลองไปหนึ่งชั่วโมงในชีวิต ใช้ชีวิตเป็นคนที่มองไม่เห็น คือมันเป็นห้องเนี่ยค่ะขนาดใหญ่จัดไว้เหมือนเมือง แล้วมืดทุกอย่าง ก็จะมีคนที่มองไม่เห็นเนี่ยค่ะที่เขาแบบเออมองไม่เห็นเลยตั้งแต่เกิดเลยหรือว่าแล้วแต่ แต่เขามีความชำนาญในการอยู่ในที่มืด และเขาจะจูงมือเขาจะพาเราไปในโลกตรงนั้น มันไม่ง่ายเนาะในการที่เราใช้ชีวิตมันเป็นยังไงบ้างคะเวลาที่คนอื่นๆเขาเห็นแล้วเขาเดินไปมาอย่างรวดเร็วแล้วเราเนี่ยไม่เห็นอยู่
เวลาเราไปเดินบนถนนเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกแต่ไม่ต่างกับพี่ปูเป้กับพี่พี่หนูดี
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยเหรอลูกกลัวไหมคะ
แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดเท่านั้นนะคะบางทีเคยนะคะแบบมีคนพาไปไม่ได้บอกเราตกบันไดมั่ง
เออ เอ้ยหนูเคยตกบันไดด้วยเหรอลูก
ล้มมั่งโอ๊ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะ
ทุกครั้งที่พี่เห็นน้องฟาปรากฏตัวเนี่ยคือมาอย่างสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมเพียบพร้อมใครเป็นคนเลือกเสื้อผ้าให้หรือน้องฟาเลือกเองยังไงคะ
นี่อยากรู้
เออจริงๆมีพี่เลี้ยงช่วยดูค่ะแต่ว่าหนูเลือกหนูจะบอกว่าหนูอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูหนูไปเอาสไตล์มาจากไหนคะ
เออเจ้าหญิงในวอลต์ดิสนีย์
นั่นไงพี่จะบอกว่าสไตล์ชุดหนูอ่ะมันเหมือนเจ้าหญิงมากแล้วเป็นสไตล์ที่ผู้หญิงชอบใส่
โอเค ใช่ค่ะ
มันน่ารักมากลูก
มีเรื่องหนึ่งที่พี่สงสัยมากเลยแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะสงสัยเหมือนกัน
อ่าค่ะ
น้องฟาฝันไหมคะแล้วฝันเป็นภาพหรือเปล่า
เป็นภาพไหมอาจจะเป็นภาพที่เราคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน
ค่ะ
เหมือนเราจะไม่เห็นว่าภาพอะไรเป็นไงแต่ว่าจะคิดไปว่าเฮ้ยฉันอนาคตอยากเป็น ครูเป็นนักร้องเป็นยืนอยู่บนเวทีคือเหมือนจินตนาการมากกว่าค่ะ
แล้วอย่างถามน้องฟาว่าอย่างสีชมพูซึ่งเป็นสีโปรดใช่ไหมคะเพราะใช่ค่ะเจอกันหลายครั้งแล้ว
เนี่ยที่หนูใส่อยู่เลยตอนนี้เอ อ
เวลาพูดถึงคำว่าสีชมพูเนี่ยหนูบรรยายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าหนูรู้สึกและเห็นอะไรในในสีชมพูบ้าง
ถ้าเอาตามความรู้สึกก็คงก็รู้สึกว่าสีชมพูมันสดใสอะค่ะเป็นหวานหวานเป็นอ่อนหวานไม่ใช่ไม่ใช่สดใสแบบสีส้มแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เออ
เห็นน้องฟาเป็นคนที่ร่าเริงสดใสอย่างเงี้ยค่ะ เคยมีความรู้สึกในบางครั้งไหมที่ท้อแท้ หรือว่าถามตัวเองว่าทำไมเราถึงเกิดมาเป็นอย่างนี้
ต้องบอกว่าหนูเป็นคนที่โชคดีนะคะกว่าหลายๆคนที่พิการเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนทุกเรื่องค่ะที่อยากทำเขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดอะค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเราเป็นเด็กที่ปกติคนนึงพาไปเที่ยวไปชื่นชมธรรมชาติไปเที่ยวทะเลไปเล่นไปทำกิจกรรมอะไรที่ที่คนปกติทุกทำนะคะคือไม่เคยว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้คิดที่ท้อแท้หรืออะไรแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
เรื่องการอุปสรรคในการ เอ่อเรียนกับคนปกติเพราะว่าเราเราเรียนกับคนปกติอะค่ะเพราะว่าพอเราจบประถมเนี่ยจบป หก แล้วคุณพ่อก็อยากให้เรามาเรียนกับคนปกติเพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้การเข้าสังคมการใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติ
ค่ะ
ค่ะไม่จะได้ไม่มีอยู่กับ กลุ่มของแค่คนพิการอยู่กับโลกของเราเองอะไรเงี้ยค่ะได้เรียนรู้ว่าเอ่อเราต้องเจออะไรอีกในในในโลกนี้
ค่ะ อืม
ถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งมาหาน้องฟาแล้วอยากจะขอกำลังใจอะค่ะเพราะเขากำลังท้อแท้แล้วก็รู้สึกไม่มีพลังเลย น้องฟาจะบอกอะไรกับเขาคะ
คือ เราอาจจะเคยท้อแท้หรือว่ากำลังหมดกำลังใจได้อะค่ะแต่ว่าคือชีวิตเราก็ต้องสู้ค่ะต้องพยายามต้องมุ่งมั่นถ้าเกิดว่าเรามีความฝันหรือเรากำลังคิดจะทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะคือ อยากให้ ตั้งใจแล้วก็อยากให้พยายามค่ะเพราะว่าไม่มีอะไร เอ่อ คือไม่มีอะไรยากเกินความพยายามของเราอะค่ะเราทุกคนเชื่อว่าทุกคนตั้งใจทำอะไรแล้วต้อง ต้องทำได้ต้องประสบความสำเร็จได้อะค่ะ
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น